ชายหนุ่ม โสด หล่อ รวย ยังไม่มีแต่งงาน
ยังไม่แต่งงาน
เข้าสู่วงการดิจิตอลทราบมาว่าเป็นคนแรก ๆ ของประเทศนี้เหมือนกัน ซื้อรถสปอร์ตไหม
สปอร์ตที่ไม่ได้ราคาแพงมากไม่ใช่ซุปเปอร์คาร์
อ๋อมอเตอร์ไซค์ซื้อไหมซูเปอร์ไบค์
ซื้อครับซื้อ
ซื้อไหมคอนโดซื้อเปล่า
คอนโดซื้อครับ
เที่ยวเล้าไหม
ช่วงหนึ่งเที่ยวครับ20 ถึง 30ช่วงนั้นอะเวลาเราทำงานหรือทำธุรกิจอะไรอะเราทำเพื่อตัวเองพอสัก30อะเราจะเริ่มมีความเก๋าระดับหนึ่งแล้วเราจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเราเก่งเรื่องอะไรเราเหมาะจะเป็นอะไรผมไม่ได้เรียกว่าเหงานะผมเรียกว่าความสุขของผมมันเปลี่ยนแปลงไป
เออ ครับ
จากเดิมความสุขที่ต้องแบบเฮตามเพื่อนอะไรเงี้ยมันหายไปแหละไม่ได้อยากมีความสุขแบบนั้นแหละ
ฮะ ครับ
ผมก็จะมามีความสุขในแบบใหม่ของผมอยากแต่งงานไหมอยากนะอยากมีลูกอะอยากนะ
ผมว่ายังไงแม่งรอให้พร้อมนึกไม่ออกว่ะ
ผมฟังเขามามันมีลูกคนหนึ่งถ้าจะส่งลูกเรียนดีๆอะ
เออ
ต้องมีสัก20 ล้านเลยไม่ใช่
มันไม่ได้จ่ายทีเดียวนี่หว่า
อย่าทิ้งข้อดีของความเป็นเด็กร่างกายจะมานั่งแบบเอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูอายุเยอะแล้วกูไม่ได้ออกกำลังกูไม่เนี่ยไม่ใช่คุณต้องทำเยอะขึ้นแต่ไอ้ข้อดีของความอายุเยอะมันคือประสบการณ์ที่เก่าขึ้นมุมมองที่มันเฉียบคมขึ้นประสบการณ์ธุรกิจที่มันหล่อหลอมเราอะไรมา
ครับ
มากขึ้น คุณก็ต้องเอาไอ้ข้อดีของความอายุเยอะเอามารวมกับข้อดีของความเป็นเด็ก
ก้องสตอรี่พอดแคสต์ The 40 Up Club เรื่องเล่าชาว40
ขอต้อนรับเข้าสู่ KongStoryPodcast The 40 Up Club ครับ เพราะเราเชื่อว่าคนที่เกิดก่อนปี 2526 เนี่ยไม่มีใครเคยอายุ 40 ปีมาก่อน แล้วเราก็เชื่อว่าอายุ 40 ปีนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลาย ๆ อย่าง และผมอยู่กับนะครับชายหนุ่มที่เพิ่งอายุ 40 ปีมาไม่เกิน 1 เดือน และเชื่อว่าเป็นหนุ่มที่ใจง่ายที่สุดเลยครับพอเราเชิญเขาไป วิ่งมาราธอนเขาก็ไป เชิญเขาไปเอเวอเรสต์เขาก็ยังไปอีกสำคัญยังไม่มีลูก ยังไม่มีภรรยา เป็นชายไม่มีตำหนิ สาวๆ โปรดตั้งใจฟังให้ดีเลยครับ คุณวีนะครับ สวัสดีนะครับคุณวี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห Happy Birthday to you นะครับ
ครับผมก็
เพิ่ง
40มาหมาดๆเมื่อสิงหาที่แล้ว
โอ้โห
ครับ
เขาเชื่อว่าโปรดิวเซอร์ยุทธเขาบอกไว้ว่าคนเราเนี่ยจะมีครบรอบ 10 ปีเนี่ยได้ 8 ครั้ง
ครับ
ครับและ 40 ปีเนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจเพราะยุทธมันตั้งใจจะตายตอน 80 ไงผมตั้งใจจะตายตอน 120 ฮะเพราะฉะนั้นผมได้อีกหลายครั้ง
อ๋อ ครับ <laughs> ครับผม
<laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง 40 ครั้งแรก
40ครั้งแรกก็มีอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปครับอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอะไรหลายอย่างเปลี่ยนไปทางที่แย่ลง
แต่เชื่อว่า 40 ปีของอาจารย์วีเนี่ยน่าจะแตกต่างจากหลาย ๆ คนเพราะ 40 ปีของอาจารย์วีเนี่ยผ่านเรื่องราวมากมายทำมาหากินหลายอย่าง เปิดบริษัทหลายที่
อ่ะ ครับ
เป็นขี่มอเตอร์ไซค์เป็นนักวิ่งเป็นนักเทรลอะไรเล่าให้ฟังอยู่ตอนนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
การงานก็มีธุรกิจหลักของผมเนาะเป็นบริษัท digital agency อันนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วเราก็พยายามสร้างแพลตฟอร์ม
ครับ
marketing ต่างๆตอนนี้ก็มีแพลตฟอร์มเรื่องที่ขายของราคาทุน ที่ช่วยเหลือคนที่รายได้ไม่เยอะมากอะไรเงี้ยครับ
ครับ เข้าสู่วงการดิจิทัลทราบมาว่าเป็นคนแรกๆของประเทศนี้เหมือนกัน
ไม่ถึงกับผมว่าเป็น gen แรกๆดีกว่าเพราะ
ครับ
คือตอนแรกอะผมเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนแล้วพอมันมีวงการ digital marketing มันก็เริ่มหาคนที่มา fill ในวงการนี้เนาะ
ครับ
พอด้วยความที่ผมเป็นโปรแกรมเมอร์มาก่อนแล้วตอนนั้นมันมีเอเจนซี่ในเครือซัมซุงเขาหา online marketing อยู่ผมก็ลองมาสมัครดูก็เลยได้มาเข้าวงการ digital advertising ครับ
ครับ ทำบริษัทแล้ว
ครับ
ขายไปแล้วทำแล้วขายอีกขายแล้วขายอีก
ครับ ขายไปสองรอบขายไปสองรอบ
อ่ะเป็นไงบ้างบริษัทแรกชื่อ
ชื่อ Play Digital ครับแล้วพอขายบริษัทรอบที่หนึ่งเสร็จปุ๊บก็มีอีกบริษัทหนึ่งชวนไปลงทุนกับเขา
ครับ ฮะ
ก็ไปลงทุนไปซื้อหุ้นในบริษัทเขาแล้วมันมี
ฮะ
M&A ผมก็เลยตัดสินใจขายแล้ว exit
ครับ
พอ exit ออกมาก็มีตังค์แต่ว่ามาอยู่แบบว่างๆอ่ะ
เออ
พออยู่แบบว่างๆมันก็รู้สึกชีวิตขาดหาย
แหมชอบคำนี้จังเลยเออเป็นดิจิตอลหนุ่มมีตังค์ก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าต้องกลับมาทำใหม่ตอนอายุเท่าไหร่ฮะไอ้ที่บอกว่ามีตังค์
น่าจะประมาณ28
มีตังค์
29แถวๆนั้นมั้งครับ
โอ้โห ได้เงินมาเท่าไหร่ตอนนั้นได้เงินมาเท่าไหร่
ใช่ป่ะ ผมจำอายุเป๊ะๆไม่ได้นะ
เออ
ถ้าแถว30อะแถว 30กินใช้ทั่วไปแล้วก็เอาไปลงทุนทำนู่นทำนี่อะไรครับคิดว่าเฮ้ยถ้าลงทุนแล้วเราจะอยู่แบบเสือนอนกินอยู่แบบคนเกษียณ
ฮะ เออ เออ เออนั่นตอนอายุ28
แต่พอ แถวแถวแถว30อะครับแถวแถว30
หลายคนมีความฝันอย่างนั้นนะฉันอยากจะเกษียณตอนอายุ30
อืม
ฉันอยากจะเกษียณตอนอายุ30 40ซึ่งตอนนั้นคือมีตังค์มาแล้วส่วนหนึ่งจากการ exit ของบริษัทมันเป็นไงไอ้ความรู้สึกนั้นนะครับ
อ่า ครับ ไอความรู้สึกตอนนั้นมันเหมือนกับเด็กเห่อตังค์
เออ
อ่ะพอมีตังค์ปุ๊บเราแบบเฮ้ยต่อไปกูไม่ต้องทำงานเราก็ได้นี่หว่าถ้ากูลงทุนแล้วมันได้ประมาณนี้ประมาณนั้นก็ต่อไปกินใช้สบาย
เออ เออ passive income
เออมี passive income อะไรเงี้ยแต่พอเอาเข้าจริงๆปุ๊บสิ่งที่มันหายไปจากชีวิตช่วงนั้นเลยอ่ะมันคือ
เออ
passion ในชีวิตเราอ่ะ
อืม
มันกลายเป็นการอยู่เฉยๆไม่ทำอะไร ดูหนังกินข้าวออกกำลังอยู่ไปวันๆอย่างเงี้ยสุดท้ายมันอยากกลับมาทำงานครับ
อ๋อซึ่งจริงๆแล้วอะไอ้วัยจริงๆแล้ว30 40 50เนี่ยจริงๆแล้วคุณค่าของชีวิตบางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่กับการที่ว่าเรื่องเงินเรื่องเดียว
อืม
มันมีเรื่องอื่นด้วย
ใช่ๆๆสำหรับผมนะผมเคยผ่านช่วงเวลาที่ไม่ทำงาน
อืม
พอผ่านช่วงเวลาที่ไม่ทำงานคุณค่าในชีวิตเรามันหายไปตรงเรื่องที่แบบจากคนเคยออกมาทำงานทุกวันเราเคยเห็น success เล็กๆในชีวิตตลอดเวลาวันนี้เราทำ project นี้แล้วมันสำเร็จวันนี้เราทำงานนี้ลูกค้า happy แต่พอตรงนั้นมันหายไปหมดเลยอะผ่านไปสัก2-3เดือนมันเริ่มรู้สึกแบบมันมีบางอย่างที่ไม่เติมเต็มชีวิตเราแล้วครับ
ครับ
อืม
ก็เลย
ก็เลยกลับมาทำงานใหม่
ครับภายใต้บริษัทที่ชื่อว่า
ครับ At First Bite ครับ
At First Bite นะครับเอ้ยแต่จริงๆแล้วมีตังค์เยอะๆอายุ30จริงๆไล่จีบหญิงก็หมดเวลาแล้วนี่หว่า
จริงๆมันก็มีช่วงหนึ่งที่ทำแบบนั้นพี่ <laughs> พอมันช่วงแรกๆมันเห่อไง
เออ
อะไรที่เราไม่เคยทำเราได้ทำ
ครับ ครับ
พอเราได้ทำเสร็จปุ๊บไอ้สิ่งที่เราเคยทำมาแล้วเรารู้สึกว่าเราชินกับมันอะ
อืม
พอมันหายไปเราเพิ่งรู้ว่าไอ้สิ่งนั้นนะแม่งสำคัญกับเรามากกว่าด้วยซ้ำ
อ๋อก็คืองานก็สำคัญ
ใช่
ครับซื้อรถสปอร์ตไหม
อ่า สปอร์ตที่ไม่ได้ราคาแพงมากไม่ใช่ซูเปอร์คาร์
อ๋อมอเตอร์ไซค์ซื้อไหมซูเปอร์ไบค์
ซื้อครับซื้อครับ
ซื้อไหมคอนโดซื้อเปล่า
คอนโดซื้อครับ
เที่ยวเล่าไหม
ช่วงหนึ่งเที่ยวครับมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราเคยรู้สึกว่าไอ้เรื่องพวกนั้นนะมันเติมเต็มชีวิตเรา
อืม
การได้ทำอะไรสำมะเลเทเมาทำอะไรเหี้ยๆนั่นแหละ
เออ
แต่พอถึงเวลาแล้วอ่ะมันไอ้ส่วนที่เราเคยรู้สึกเคยชินกับการทำงานพอมันหายไปอ่ะเรากลับรู้สึกว่าอันนั้นน่ะแม่งสำคัญกับเรามากกว่า
ครับ ฮะมา run at first bite ยอดขายเป็นไงครับธุรกิจเป็นยังไง
ครับ ก็เฉลี่ยถ้าไม่นับช่วงโควิดที่มันไม่ดีไม่ดีเนาะ
ฮะ
ก็ปีละประมาณ100กว่า
โอ้โหนั่นหมายความว่าถ้าใครเคยทำอะไรได้แล้วก็มีโอกาสทำได้อีก
ใช่ครับ
เหมือนเดิมอีกครั้ง
ใช่
หา formula ของมันให้เจอ
อืมใช่ครับอืม
แต่พี่วีอย่างหนึ่งที่เคยทำบริษัทแล้วกลับมาใหม่เคยทำอะไรสำเร็จแล้วกลับมามีความภูมิใจใหม่แต่พี่วีไม่เคย40แน่ๆนี่อาจจะมีอย่างหนึ่งที่เราเคยก่อนมันเว้ย
อืม ใช่
<laughs> เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เอาเรื่องสุขภาพหรือเรื่องการงานก่อน
เอาเรื่องตื่นมาทุกเช้ารู้สึกยังไง
ผมอะ พยายามทำให้ทุกอย่างมันเหมือนเดิม
อืม
คือช่วงเวลาวัยเด็กอะมันมีข้อดีของมันคือเรื่องความแข็งแรงเรื่องไฟเรื่อง passion เรื่องแบบความอยากลุยอะผมพยายามให้ feeling นั้นมันอยู่เหมือนเดิมทุกวันนี้ผมก็ยังเรียนนู่นเรียนนี่ยังหาความรู้ใหม่ๆยังพยายามอยากจะสร้างธุรกิจใหม่ๆผมไม่อยากให้ความรู้สึกแบบนี้มันหายไปจากตัวผมไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ถ้าในมุมเรื่องสุขภาพอะครับ
อืม
เอาจริงๆเวลาคนเรามันแก่ขึ้นอะไอ้ความอดนอนเหมือนเด็กๆเราก็ทำไม่ได้แล้วใช่ป่ะแต่มันไม่ใช่ว่าเราชดเชยไม่ได้
อืม ครับ
อย่างตอนผมอายุ20กว่าตอนผมรู้จักกับพี่ใหม่ๆช่วงนั้นอะพี่จำผมได้ป่ะอ้วนตุ๊บเลยหนัก 75
โอ้ เออ ครับ
สุขภาพไม่ดีเลยแต่ตอนเนี้ยผมอายุ40อะผมวิ่งมาราธอน4ชั่วโมงครึ่งจบแล้วนะ
เออ ครับ นี่ต้องบอกว่าคนนี้นะครับนี่ทำอะไรใจง่ายชวนอะไรก็ไปวีไปวิ่งมาราธอนกันไป วีเราไปขึ้นเอเวอเรสต์กันไป
ไป
<laughs> อ่ะงั้นขอกลับมาผมก็เชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่ทราบมาจากพี่วีก็คือว่าตอนเนี้ย พี่วีทำธุรกิจใช้คำว่าอะไรเป็น unit ใหม่แล้วกัน
ครับ
อันชื่อว่า Stomage นั่นหมายความว่าถ้าก่อนผมว่าถ้าคนที่ผมรู้จักคุณวีมาก่อนคงไม่คิดจะทำสิ่งนี้แน่เลยทำอะไรเพื่อสังคม
<laughs> ครับ
Stomage มันเป็นยังไงครับ
ก็มันเป็นธุรกิจที่เกิดมาจากว่าผมเห็นปัญหาบางอย่างเนาะ คือคนที่รายได้น้อยอ่ะเขาไม่สามารถเข้าถึงของถูกได้เท่าคนรายได้เยอะ
ยกตัวอย่างเช่น อยากซื้อแชมพูอันนี้ต้องหลับตานึกภาพนะผมเองอาจจะมีโอกาสได้ลงพื้นที่ค่อนข้างเยอะดังนั้นหมายความว่าสบู่แชมพูแล้วกันซื้อที่เขาต้องมีซอง sachet เพราะว่าคนซื้อแบบเป็นขวดไม่ได้
อืม ใช่
นี่คือสิ่งนี้ใช่ไหม
ครับ
เราไปแมคโครเราจะซื้อทีละ6ขวดทีละ6แพ็คไม่ได้
ใช่
ตามหลักการยิ่งซื้อเยอะยิ่งถูก
ครับ
ฮะอันนี้พี่วีเห็นตรงนี้
ใช่พอเห็นตรงนี้เสร็จปุ๊บผมก็มองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะคนที่มีฐานะดีอ่ะเขาจ่ายไหวนะเว้ยแต่เขากลับได้รับ privilege ในการซื้อของถูก
อ๋อยิ่งมีรายได้เยอะยิ่งมีโอกาสทางชีวิตยิ่งรวยแล้วกัน
ใช่
ยิ่งมีโอกาสซื้อของถูกเพราะยิ่งซื้อเยอะก็ได้ถูก
ครับ ใช่แล้วผมก็เลยมองว่าเอ้ยถ้าอย่างนั้นเราเปิด Stomate มาเพื่อให้คนที่มีรายได้น้อยอ่ะเขาสามารถเข้าถึงของถูกได้เข้ากับคนที่มีรายได้เยอะอันเนี้ยผมก็อยากจะแก้ปัญหานี้ก็
เออ
ลองทำดู
ครับ
ครับ
อ๋อโอ้โห นี่ถ้าไม่ผ่านชีวิตมาจุดหนึ่งนี่ไม่เข้าใจไม่ทำ
อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่เปลี่ยนพี่
เออ
ตอนช่วงอายุ 20 ถึง 30 ช่วงนั้นอะเวลาเราทำงานหรือทำธุรกิจอะไรอะเราทำเพื่อตัวเอง
ครับ
เราทำเพื่อค้นหาตัวเองพอสัก30อะเราจะเริ่มมีความเก๋าระดับหนึ่งแล้ว
เออ
เราจะเริ่มรู้แล้วว่าตัวเราเก่งเรื่องอะไรเราเหมาะจะเป็นอะไร
อืม
ช่วง30ถึง40อะมันจะเป็นช่วงที่เราแบบสร้างเนื้อสร้างตัวนะธุรกิจเติบโตมีเงินมีทองเยอะขึ้นแต่พอ40ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ผมเปลี่ยนเยอะๆเลยนะผมคิดเพื่อตัวเองน้อยลง
ครับ อ๋อ
ถ้าตอนนี้นะผมคิดเพื่อสังคม
ครับ อ๋อมีสติเยอะขึ้น
ใช
ครับรู้สึกจุดมุ่งหมายหลายๆอย่างเปลี่ยนไป
่ ครับ
อ่ะงั้นเอาเรื่องความสัมพันธ์แล้วกัน
ครับ
ผมเชื่อว่าในมีโอกาสฮะได้สัมภาษณ์หลายๆคนฮะที่40ส่วนใหญ่เขาก็แต่งงานแล้วฮะมีลูกแล้วมีภรรยาแล้วฮะของคุณวีสถานภาพ
โสดแต่ว่ามีแฟน
อ๋อคบกับแฟนมา
ครับ คบกับแฟนมา 5-6 ปีแล้วพี่
โอ้
ครับ
นี่ก็นานเหมือนกันนะเป็นคนคบคนนานเหมือนกันนะ
ทุกครั้งที่ผมมีแฟนนะ5 ปีอัพหมดทุกคนก็ทุกคนให้ความสำคัญกับครอบครัวนะครับผมก็ให้ความสำคัญกับครอบครัวเพียงแต่ว่าแฟนผมเด็กแหละแฟนผมเพิ่งแบบยังไม่30เลยอยากแต่งงานไหมอยากนะอยากมีลูกอะอยากนะ
เออ
แต่ว่าอาจจะเป็นช่วง timing ที่อาจจะยังไม่ได้เริ่มตรงนั้นมากกว่า
อ๋องั้นก็ขออนุญาตแชร์แล้วกันผมว่าไอ้สิ่งนี้แม่งไม่ต้องพร้อมเลยว่ะ ไอ้เรื่องมีลูกไอ้เรื่องครอบครัวเรื่องแต่งงานเนี่ย
นึกออกพี่
ผมว่ายังไงแม่งรอให้พร้อมนึกไม่ออกว่ะ
จริงๆอันนี้มันเป็นความกังวลของผมเองอ่ะคือ
เออ
ถ้ามีลูกเดี๋ยวนี้เราก็อยากให้ลูกเรียนดีๆอยากให้ลูกเรียนเมืองนอกเรียนอินเตอร์
เออ
เรารู้ cost ไงเรารู้ว่ามันต้องใช้เงินเยอะขนาดไหนเงี้ยผมฟังเขามามันมีลูกคนหนึ่งถ้าจะส่งลูกเรียนดีๆอ่ะ
เออ
ต้องมีสัก20 ล้านเลยไม่ใช่หรอ
มันไม่ได้จ่ายทีเดียวนี่หว่า ใช่ไหม
อันนี้ก็ถูกครับ
แต่มันก็สิ่งที่ได้ไปอ่ะเผื่อผู้ปกครองท่านใดจะรู้ก็ <laughs> มีลูกหนึ่งคนก็มีก็แล้วแต่ฮะถ้าตีไว้ซะถ้าเรียนนานาชาติก็มีสัก17ล้าน
อืม
ถ้าเรียนโรงเรียนที่ไม่ใช่นานาชาติก็ประมาณสัก5ล้าน
ครับ
ครับโดยประมาณนะเรียนอนุบาล <laughs> จนถึงจบมหาวิทยาลัยแต่สิ่งหนึ่งที่ยอมรับคือว่าถ้ามีลูกแล้วอะความอึดถึกทนในการทำงานลดลง
อ่า อืม
เพราะเราจะแบ่งใจไปห่วงลูกไง
ใจเราจะไปอยู่กับลูก
เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นห่วงก็บางช่วงก็อยากอยู่ด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยความห่วงจะเยอะ
ครับ ครับ
ผมว่าอ่ะอันนี้คือครอบครัวเราเองก็รอไปก่อนเพราะแต่บอกไว้เลยวียังไงก็ไม่พร้อมอ่ะดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายาย
ครับ อืม อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมโชคดีพี่คือพ่อแม่ผมอ่ะเขาเป็นคนสุขภาพแข็งแรงมาก
ครับ
พอผมมาวิ่งผมก็ชวนพ่อแม่มาวิ่งด้วยพ่อผมอายุ70แล้วนะเว้ยแต่วิ่งวันละ10
อืม
โลได้นะ
โห
แม่ผมก็ยังแข็งแรงก็คือเป็นอันหนึ่งที่ผมโชคดีก็คือผมไม่ต้องมีห่วงเรื่องครอบครัวเท่าไหร่พ่อแม่แข็งแรง
อ๋องี้แสดงว่าไอ้ความแข็งแรงของพี่อ่ะอยู่ดีบ้าบอไปวิ่งมาราธอนกี่ชั่วโมงนะ
4 ชั่วโมงครึ่ง
4 ชั่วโมงครึ่งครั้งแรก
เออ
บ้าบอนั่นหมายความว่าไอ้ความอึดถึกทนนักกีฬานี่มันอยู่ในความแข็งแรงมันอยู่ใน genetic นี่แหละฮะ
เฮ้ยบ้ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นเว้ยพี่ผมว่า
เออ
อย่างหนึ่งที่คนอายุ40ชอบคิดนะ
เออ
ชอบคิดว่าตัวเลขอ่ะมันอยู่เหนือตัวเรา
คิดว่าตัวเลขอยู่เหนือตัวเรา
คือคนแม่งชอบมาทอดถอนแบบ40แล้วกูจะไปออกกำลังได้ยังไง40แล้วกูจะไปทำเหมือนสมัยวัยรุ่นได้ยังไง
เออ
ทั้งที่ความเป็นจริงอ่ะยิ่งเราแก่มันยิ่งต้องทำนะเว้ย
อ่ะ
ถูกปะเพราะถ้าพี่แก่แล้วพี่ทอดถอนใจแล้วปล่อยมันไปมันความเสียหายมันก็ยิ่งไหลไปตามนั้นถูกปะ
ใช่ ก็วีก็พูดได้สิผมก็มีงานต้องทำไงมีธุรกิจต้องทำมีครอบครัวต้องดูแลมีลูกไง
ผมก็มี
จะเอาเวลาที่ไหนไปล่ะ
จริงๆมันไม่ได้เยอะพี่วันหนึ่งผมวิ่งชั่วโมงเดียว
เออ เออ
อย่างทุกวันเนี้ยกิจวัตรผมคือเช้ามาผมตื่น6 โมง
ฮะ
วิ่งถึง7 โมงก็วิ่งได้ประมาณ10 กิโลชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
แล้วผมก็อาบน้ำมาทำงานได้ตามปกติ active กว่าเดิมด้วยซ้ำ
นี่ ก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะครับออกกำลังกายได้อยากให้ออกกำลังกายถ้าวิ่งไม่ได้ลองมาวิ่งกันถ้าวิ่งแล้วไปมาราธอนหรือวิ่งแล้วไปมาราธอนแล้วเสร็จแล้วไปปีนเขากับพวกเราครับเอเวอเรสต์
อืม เออ <laughs> ครับแล้วพอเราเลือกที่เราจะไม่ไปท้อตามตัวเลขที่มันมากขึ้น
ครับ
ร่างกายเรามันมหัศจรรย์นะพี่
เออ
มันก็ปรับตัวของมันให้มันแข็งแรงขึ้นให้มันสุขภาพดีขึ้นผมว่าพี่ก็น่าจะเคยผ่านในช่วงเวลาแบบนี้มา
ครับ
ตอนพี่อายุ30ให้พี่วิ่งมาราธอนพี่วิ่งจบไหมอะ
ไม่จบ
แต่สุดท้ายพี่40พี่เพิ่งมาเริ่มซ้อมพี่ก็วิ่งได้ปะ
ใช่
ของอย่างนี้ผมว่าตัวเลขมันไม่ได้อยู่เหนือตัวเราอะถ้าเรานึกจะลุกขึ้นมาทำมันก็จะดีขึ้น
อ่า เพื่อนเปลี่ยนไปไหมมุมมองของเรื่องเพื่อนเผื่อจะบอกพวกเราว่าเราต้องเตรียมตัวยังไงเพื่อนกัลยาณมิตรสังคมเป็นไงครับเปลี่ยนแปลงไหม
เรื่องเพื่อนน่ะมัน ไม่เปลี่ยน สำหรับผมมันไม่เปลี่ยนแต่มันเพื่อนไม่ได้เลิกคบผม
ครับ
คนที่เคยเป็นเพื่อนกันมันก็เป็นเพื่อนกันนั่นแหละแต่ถามว่าห่างขึ้นไหมห่างขึ้นเยอะเลย
ครับ อืม
เพราะเมื่อก่อนตอนเราเด็กๆอ่ะเราจะใช้ชีวิตตามกระแสสังคม เพื่อนเฮไหนเราต้องเฮกับมันเพื่อนไปกินเหล้าเราต้องไปกับมันเพราะสังคมแม่งกดดันให้เราไป
อืม อืม
แต่พอเราโตขึ้นมาเราเริ่มอายุเยอะขึ้นเราเริ่มมีวิถีความสุขของเราเองอย่างทุกวันนี้วิถีความสุขของผมคือกลับบ้านนอน 4-5 ทุ่มผมมีความสุขตื่นมาวิ่ง6
ครับ
โมงผมมีความสุขผมไม่อยากเฮตามเพื่อนแหละผมก็จะเริ่มถอยห่างออกมาเว้ยแต่ถามว่าไอ้เพื่อนพวกนั้นมันเลิกคบผมป่ะมันก็ไม่เลิกคบนะถ้าวันไหนผมมีปัญหาผมก็ติดต่อมันผมก็คุยกับมัน
ครับ
ก็เหมือนเดิม
และมีกลยุทธ์มีวิธีการยังไงในการที่จะ keep in touch เพื่อนที่ห่างๆกันไว้ให้อยู่ได้
ผมไม่คีปผมปล่อยห่างเลยเพราะถ้าเพื่อนเราจริงๆอ่ะต่อให้แม่งห่างกันไปปีนึงไม่ได้คุยกันพอกลับมาคุยกันแม่งก็สนิทกันเหมือนเดิม
ชีวิตมันก็มีวัฏจักรของมันใช่ไหม
อืม
ไอ้ช่วง30 40 50หรืออะไรก็แล้วแต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆชีวิตมันก็จะหายไปเพราะว่าใครที่มีลูกผมว่าเพิ่งเริ่มต้นมีลูกคนแรกนะวันเราจะหายไป3 4 5 6ปีเหมือนกันนะ
อืม
มีภรรยาก็จะหายไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไปห่วงงานห่วงครอบครัวที่เพิ่งเริ่มมีไปมีงานมีแบบว่าครอบครัวที่เพิ่งเริ่มดูแลพ่อแม่แต่มันจะหายไปเว้ยแล้วมันจะกลับมาใหม่เพราะว่าพอหลังจากนั้นน่ะลูกก็จะโต
อ่ะ
ลูกก็จะโตเสร็จแล้วบางทีบอกว่าพ่อแม่ก็อาจจะเสียไปแล้วตามหลักการนะ
ครับ
เราจะเริ่มแบบว่าโหยหาอะไรบางอย่างมันก็ต้องกลับมาเจอกันแหละด้วยกระบวนการใดทางหนึ่งอันนี้ผมเรียนรู้จากพ่อผมนะพ่อผมก็
อืม
แข็งแรงมากนะอายุ94พ่อผมเป็น นายร้อยตำรวจทั้งรุ่นมีกันก็หลายสิบคน
อืม
และสิ่งที่แบบว่าเรียนรู้อะเวลาเสียไปทีละคนตายไปทีละคนทุกครั้งที่กลับบ้าน เขาก็จะแบบมีอาการหดหู่หรืออะไรสักครั้งหนึ่งเนี่ยตอนนี้ทั้งรุ่นเหลืออยู่2คน
ครับ อืม
<laughs> อันเนี้ยก็คืออยากให้เกาะกลุ่มกันไว้
ครับ
มันจะช่วงหายไปแหละหรือมันเรากลับมาหรือแล้วก็จะหากลยุทธ์อะไรสักอย่างหาวิธีอะไรให้มันอยู่ด้วยกันเดี๋ยวนี้อาจจะง่ายขึ้นนะ
ใช่แต่แล้วผมว่าเพื่อนกันนะพี่ถ้ามันเป็นเพื่อนกันจริงๆไปแล้วนะ
ฮะ
เวลากลับมามันกลับไม่ยาก
ฮะ
อย่างเพื่อนผมคนนึงเพื่อนสนิทสมัยมหาลัยห่างกันแบบไม่ได้คุยกันเป็น10 ปีเลยนะแล้วอยู่ดีผมก็นึกถึงมันขึ้นมาผมก็แค่ทักไลน์ไปบอกเอ้ยคิดถึงมึงว่ะ
เออ
เขามันบอกเดี๋ยวโทรหาได้ไหมแล้วก็คุยกันอยู่ครึ่งชั่วโมง
เออ
จังหวะที่กลับมาคุยกันอะความรู้สึกมันเหมือนกลับไปมหาลัยเป๊ะเลย
ฮะ
มันไม่ได้รู้สึกว่าห่างกันไม่ได้รู้สึกว่ามี distance จากเดิม
ฮะ
มันก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
อ๋อก็อันนี้ไม่กังวลใจ
อันนี้ไม่กังวลใจ
ฮะ อ่ะโอเค
ครับ
สำหรับใครหลายๆคนสำหรับใครหลายๆคนนี่ถือว่าเป็น40ใหม่ๆเขาว่ากันว่าวัย40เนี่ยเหมือนกับว่าถ้าหนัง American Beauty เนี่ยมันต้องเจอบอกบางคนเขาบอกว่ามันมีความเหงาที่ต้องเจอมันมีความกดดันอะไรต่างๆที่เข้ามาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยพี่วีมีไหม
ความเหงาเหรอผมว่ามันมีความ ผมไม่ได้เรียกว่าเหงานะผมเรียกว่าความสุขของผมมันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
จากเดิมความสุขที่ต้องแบบเฮตามเพื่อนอะไรเงี้ยมันหายไปแหละไม่ได้อยากมีความสุขแบบนั้นแหละ
ฮะ ครับ
ผมก็จะมามีความสุขในแบบใหม่ของผมอาจจะมีความสุขกับตัวเองมากขึ้น
อ๋อ ครับ
มีความสุขกับการอยู่คนเดียวมากขึ้น
อ๋อมันเป็นฮอร์โมนที่มันมาเองโดยไม่รู้ อนาคตพี่อาจจะชอบตัดต้นไม้เลี้ยงหมา
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้ครับ แต่อย่างเมื่อก่อนเราเมื่อก่อนคือพอทุกวันศุกร์เพื่อนไปเราต้องไปใช่ไหม
<laughs> เออ
เดี๋ยวนี้พอทุกวันศุกร์ถ้ามันมีกลุ่มที่ไปผมเริ่มไม่มีความสุขเงี้ยผมก็แค่ไม่ไป
เออ
ผมก็ทำในสิ่งที่ผมมี
อ๋อ ครับเออไอเนี่ยมันคืออะไรวะเหมือนแต่ก่อนเนี่ยผมไปบ้านเพื่อนเงี้ยพ่อก็นั่งตัดต้นไม้นั่ง
เออ
กล้วยไม้แล้วก็ตัดเลี้ยงดูต้นไม้ต่างๆต่อไปเราจะเป็นงั้นเปล่าวะ
ครับ ผมว่าต่อไปมันก็
มันคงมีฮอร์โมนของมันเปล่าวะ
ผมว่ามันไม่ใช่เรื่องฮอร์โมนว่ะอันนี้ผมไม่รู้จะตอบเป็นแบบทางการแพทย์ยังไงนะแต่ผมมองว่าคนเรายิ่งโตมันจะยิ่งค้นหาตัวเองเจอมากขึ้นมากขึ้น
อืม
แล้วเราก็จะเริ่มมีความสุขกับเรื่องของเราเองมากขึ้นความสุขเรามันจะมาจากข้างในมากขึ้นไม่ได้มาจากภายนอก
เออ ผมว่าบางทีมันอาจจะมีฮอร์โมนต่อมบางอย่างด้วยผมว่าแต่ก่อนนี้แบบว่าให้ชอบต้นไม้กูคงไม่ชอบหรอกให้อยู่บ้านคงไม่ชอบไม่ชอบเด็กด้วย
เออ
เออแต่ก่อนนะชอบธรรมะธรรมโมด้วยเดี๋ยวนี้ชอบเออแต่ก่อนแบบไม่มีความแบบชอบฟังพระมันเพราะอะไรวะอันเนี้ยมันตามหรือว่าอะไรที่มันสะสมมาจุดหนึ่งมันถึงจะเป็นวะพี่วี
เออ เออเหมือนกันเลยนะผมก็เริ่มศึกษา โอ้โหถ้าเป็นเรื่องฮอร์โมนตรงๆอันนี้ผมไม่รู้หรอกเนาะ
ชอบ เออ
แต่ผมมองแค่ว่าพอเราค้นหาตัวเองเจอมากขึ้นอ่ะเราจะเริ่มมีความสุขจากข้างในเราได้มากขึ้น
เออ เออ
เราจะเริ่มพึ่งความสุขจากภายนอกน้อยลงอย่างบางคนเขาชอบกล้วยไม้ที่พี่บอกว่าผู้ใหญ่ตัดต้นไม้ทั้งวันอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ อ่ะสมมติผมโตไปผมอาจจะมีความสุขกับการซื้อซากรถมาแล้วมา modify
เออ
แล้วก็อยู่กับมันอยู่กับตัวเองอยู่กับของที่เราชอบอยู่ของเล่นที่เราชอบหรืออย่าง
เออ
อาทิตย์สองอาทิตย์เนี้ยผมเพิ่งเป็นนะ
อืม
ผมไปหาเกมสมัยแบบ Super Famicom Family Computer อะไรเงี้ย
มาริโออย่างเงี้ยเหรอเออ
ขุดกลับขึ้นมาเล่น
อืม
มันก็มีความสุขของมันโดยที่ผมก็ไม่ต้องไปสังคมกับใครแต่ผมก็มีความสุขกับเรื่องของผม
อ๋อก็คือว่าเราสามารถหาความสุขในทุกแบบของเราได้อะกดดันไหมมีความกดดันอะไรบ้างไหม
กดดัน ถ้าในแง่การทำงานวะ
ความคาดอย่างพี่วีอาจจะมีหลายๆอย่างอะคือเป็นคนอายุน้อยสำเร็จมาแล้วหลายๆรอบตอนนี้คือมาทำอะไรหลายๆอย่างและช่วงอายุประมาณนี้คือมีความกดดันหรืออะไรบางอย่างที่เราอยากจะสำเร็จขึ้นมาเหมือนเดิมหรืออะไรแบบเดิมกว่าเดิมไหมมีความคาดหวังอะไรทางด้านการงานความคาดหวังต่ออยากให้สังคมมองอะไรอย่างนี้มีไหมยังมีอยู่ไหม
อ๋อ ความคาดหวังให้สังคมมองอ่ะผมเปลี่ยนไปเลยตอนนี้มันหายไปเป็นศูนย์เลยพี่
อืม
เมื่อก่อนตอนเด็กๆอ่ะผมอยากจะเป็นคนเก่งที่สังคมยอมรับคนอื่นเชิดชูว่าผมเก่งหรืออะไรเงี้ย
อืม
แต่ตอนนี้ไม่อยากเลย ผมไม่ได้อยากให้คนมาจดจำว่าผมเป็นคนแบบไหนยังไงไม่ต้องรู้จักผมก็ได้
ครับ
ความกดดันของผมตอนนี้มันคือเรื่องธุรกิจที่ผมทำแหละ
อะฮะ
ถ้าสมมติผมทำโปรเจกต์เนี้ยผมอยากให้แบบว่าช่วยให้คนที่มีรายได้น้อยเขาได้มีชีวิตที่ดีขึ้น พอผมทำแล้วได้เห็นก็ภูมิใจแต่ถ้าทำแล้วมันไม่ค่อยกระดึบไปไหนไม่ค่อยได้เติบโตอาจจะกดดันก็จะกดดันกับเรื่องงานกับเรื่องโปรเจกต์ที่อยากทำเงี้ยครับ
อืมอ่ะนี่อาจจะเป็นชายหนุ่มที่เพิ่ง40หมาดๆได้1เดือน ฮะอยากจะบอกอะไรไปยังคนที่กำลัง40ด้วยกันไหมเพราะหลายคนชอบบอกว่าเนี่ยผมจะบอกเนี่ยอายุ30กว่าแล้วรู้สึกนั่นนี่จังเลยโอ้โห
จริงๆช่วงเด็กอ่ะมันมีข้อดีช่วงแก่มันก็มีข้อดี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง40ยังไม่แก่มึง
โอเค
ยังไม่แก่ยังไม่แก่ยังไม่แก่
ช่วงที่เราอายุเยอะขึ้นมันจะมีข้อดีอีกแบบนึง
เออ
อย่าทิ้งข้อดีของความเป็นเด็ก
เออ
ร่างกายจะมานั่งแบบเอ้ยกูไม่ไหวแล้วกูอายุเยอะแล้วกูไม่ได้ออกกำลังกูไม่เนี่ยไม่ใช่คุณต้องทำเยอะขึ้น
เออ
ไอ้สิ่งที่คุณไม่เคยทำอ่ะคุณยิ่งต้องทำเลยออกกำลังกายยิ่งต้องทำ intermediate fasting นี่ผมทำนะทำมาเป็น10ปีละ
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยเรายิ่งต้องทำเพื่อเราจะได้รักษาข้อดีของความเด็กเอาไว้
เออ
แต่ไอ้ข้อดีของความอายุเยอะมันคือประสบการณ์ที่เก่าขึ้นมุมมองที่มันเฉียบคมขึ้นประสบการณ์ธุรกิจที่มันหล่อหลอมเราอะไรมา
ครับ
มากขึ้น คุณก็ต้องเอาไอ้ข้อดีของความอายุเยอะเอามารวมกับข้อดีของความเป็นเด็ก
ครับ
อย่างผมอะอายุ40ผมมีโปรเจกต์ใหม่ผมอยากทำผมไม่คิดเยอะผมยังเด็กอยู่ในเรื่องนี้ผมทำเลย
ครับ
แต่เวลาผมทำผมจะทำด้วยมุมมองของผู้ใหญ่อย่าไปยอมเสียความเป็นเด็กเว้ย
ครับ
อย่าไปยอมละทิ้ง passion อย่าไปคิดว่าเฮ้ยกูแก่แล้วกูทำเหมือนเดิมแล้วหลังจากนี้ไปกูจะไม่ทำอะไรใหม่แล้วกูจะเป็นของกูอย่างเงี้ยไปจนแก่ มันจะอยู่ในสังคมนี้ไม่ได้
โอ้แล้วยิ่งทุกวันนี้บอกว่าทุกวงการมัน disruption หมดเลย
ใช่
ฮะ
ทุกวันนี้เรายังอยู่ในท่ามกลางการ disrupt นะ
อืม
ไอการ disrupt ใหญ่แบบสื่อหนังสือหายไปกลายเป็นสื่อออนไลน์
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ disrupt กันไปแล้วทุกวันนี้มันก็มีเทคโนโลยีเว็บ 3.0 เรื่องบล็อกเชนเรื่องอะไรต่ออะไรมามันอาจจะ disrupt การเงินมันอาจจะ disrupt อะไรไปอีกก็ไม่รู้อะเราต้องทันสมัยอยู่เสมอ
ครับ
อันนั้นนะคือข้อดีของเด็กที่เราต้องเก็บไว้
ครับ
แต่เวลาเราจะทำอะไรเราต้องทำแบบผู้ใหญ่ที่มีมุมมองที่ดีขึ้นกว่าตอนเราเด็กๆครับ
ครับ และอย่างมุมมองนี่แหละครับอยู่ดีๆมีคนชวนไปเอเวอเรสต์ก็ไป อันนี้
อันนี้ให้ผมตอบแบบซีเรียสนะ
เออ
พี่ชวนในสิ่งที่ผมชอบ
อ๋อ
พี่ พี่ลองชวนผมแดกเหล้าดิผมไม่ไป
โอ้โห
จริงผมถ้าชวนผมกินเหล้าตอนนี้ผมปฏิเสธเลยไม่ต้องชวนแล้วผมไม่ไป
นี่คือคนที่ชวนไปแล้วง่ายที่สุดเลย
เออ
อาจารย์วีของเราเห็นอะไรตรงนี้ที่ชวนไปแล้วชอบผมเนี่ยชวนไป1,000
เออ
กว่าคนเนี่ยพูดจริงทำโปรเจกต์นี้มาเนี่ย Altitude Change Attitude เนี่ย กะว่าจะไปเอเวอเรสต์กันได้5 ปีเนี่ยเพิ่งมีชวนพี่ได้คนเดียวเอง
ครับ <laughs> ผมมองว่ามันเป็น challenge
เออ
สิ่งหนึ่งที่ผมไม่อยากให้ขาดในชีวิตเลยนะคือ challenge
ครับ
ก่อนหน้านี้ผมแข่งมอเตอร์ไซค์
เออ
สักพักมาแข่งมาราธอนอันนี้ผมเห็นว่าเฮ้ยมันเป็น challenge ใหม่ที่ผมสนใจ
ครับ
ชีวิตผมยังไงต้องมี challenge อยู่เสมอ
เออ
จะอายุ 70-80 ผมต้องหา challenge ในชีวิตผมให้ได้
ครับ
พอผมเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมสนใจแล้วมันผมอยากได้ challenge ผมก็ตอบรับพี่
อ่า
แต่ถ้าพี่ลองชวนผมไปกินเหล้าดิ
เออ
ผมไม่ชอบเงี้ย
ครับ
ผมก็จะไม่ไปแต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนสมัยผมอายุ20อ่ะพี่ชวนผมกินเหล้าผมจะไปนะ
เออ ก็แผนของเรานะฮะหลังจากที่ปีที่แล้วเรามี First Marathon พี่วีก็หนึ่งใน Finisher ครับก็ปีนี้เราจะไป
ครับ
EBC Everest Base Camp
อ่ะ
ปีหน้าเราจะไปเขาที่สูงสุดในแอฟริกาคิลิมันจาโร
ครับ
แล้วก็เดลานี่อ่ะ5 ปีเราจะจบ Everest แล้วกันอ่ะตั้งใจเสียชีวิตอายุเท่าไหร่ดี
ครับ ผมไม่ได้คิดหรอกว่าเราจะต้องตายเมื่อไหร่ตายยังไงแต่ผมก็รู้แหละว่าคนเรามันอาจจะตายเมื่อไหร่ก็ได้เนาะ
เออ
ผมก็เลยมองว่าไอ้ถ้าวันหนึ่งแม่งต้องตายอ่ะวันเนี้ยที่ผมยังได้ใช้ชีวิตอยู่อะไรที่ผมอยากทำอ่ะผมจะไม่ทิ้งจะไม่ละเลยจะทำแม่งทุกอย่างให้ดีที่สุด
อืม ครับ
เผื่อพรุ่งนี้ผมเสือกตายจริงๆ
เออ
ถ้าผมตายไปมันก็ไม่เสียดายว่าผมยังมีอะไรที่อยากทำแต่ไม่ได้ทำอะไรเงี้ย
ครับและนี่คือมุมมองนะฮะของชายหนุ่ม โสด หล่อรวย ยังไม่มีแต่งงาน
ยังไม่แต่งงาน
แต่มีแฟนแล้วนะ5 ปีฮะว่าใช้ชีวิตให้เต็มที่เหมือนกับที่เขาจะไป
มีแฟนครับมีแฟน
Everest Summit กับเรา
แน่นอนครับ
ฮะ ก็ขอให้พี่วีฮะอยู่ให้รักจากให้อาลัยตายให้คิดถึง
<laughs>
กับ ก้องสตอรี่พอดแคสต์ The 40 Up Club ครับ
ขอบคุณครับ